เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2554 ดร.แวร์เนอร์ โฮเยอร์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี มอบเครื่องกรองน้ำสำหรับภาวะฉุกเฉิน Life Straw จำนวน 3,000 เครื่อง ให้สภากาชาดไทย นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัย ที่ยังคงอาศัยอยู่ตามบ้านเรือน เพื่อใช้ในการผลิตน้ำสะอาดสำหรับบริโภค
To those who lost their life, we can do beyond that
โดยมี นายสวนิต คงสิริ ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยฝ่ายวิเทศ
is into the sea mechanism.
สัมพันธ์ รับมอบ
Families next door neighbors can
ณ ห้องรับรองอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวร เจริญสุวัฒโนสภากาชาดไทย
Thank you very much.
เครื่องกรองน้ำสำหรับภาวะฉุกเฉิน Life Straw เป็นรุ่น Family โดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย จะได้นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัย ที่ยังคงอาศัยอยู่ตามบ้านเรือน 2 ครอบครัวต่อ 1 เครื่อง ซึ่งจะช่วยให้ 6,000 ครอบครัว สามารถมีน้ำสะอาดที่ไว้ใช้บริโภค โดยเครื่องกรองน้ำดังกล่าว สามารถกรองน้ำได้ถึง 18,000 ลิตร หรือปริมาณ 288 ลิตรต่อวัน และมีอายุการใช้งานถึง 3 ปี เครื่องกรองน้ำ Life Straw สามารถคัดกรองเชื้อโรคประเภทปรสิต แบคทีเรีย และเชื้อไวรัส ประสิทธิภาพดีเยี่ยม และได้รับมาตรฐาน WHO หรือ EPA จากสหรัฐอเมริกา โอกาสนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ได้เดินเยี่ยมชมอาสาสมัครที่มาช่วยแพ็คสิ่งของนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอีกด้วย ณพินแย้ม พยุงสวัสดิ์ถ่ายภาพ ประดิษฐ์พมรข่าว